สวัสดีครับนักลงทุน ทุกๆท่านนะครับก็ วันนี้ช่อง ครู Love Story Money Work นะครับก็ จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับในการ ที่ตัวเองนะครับ ได้เริ่มลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นะครับของประเทศไทยนะครับก็ อยู่ในตลาดมาประมาณ3ปีนะครับก็จะขอแชร์ประสบการณ์ แล้วก็ การทำการบ้านนะครับก่อนที่จะมีการเทรดในสัปดาห์วันที่ 13 ถึง 17 นะครับสัปดาห์หน้านะครับก็ จะ ขอแชร์ประสบการณ์ดีๆนะครับที่ตัวเองใช้แล้วประสบผลสำเร็จนะครับก็ เผื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจกับ นักลงทุนทุกๆท่านนะครับ สำหรับผมนะครับในการวิเคราะห์นะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็คือตั้งแต่เริ่มเล่นมาแล้วก็ มีการศึกษาอย่างจริงจังนะครับก็ได้มาเจอกับโปรแกรมตัวนี้นะครับที่มีการใช้แล้วก็รู้สึกว่าดีนะครับก็ จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับให้กับนักลงทุน มือใหม่ๆนะครับ หรือคนที่กำลังเข้าตลาดนะครับอย่างน้อยก็ ประกอบการตัดสินใจนะครับ ในการลงทุน นะครับ ก่อนจะมา สแกนหุ้นหรือว่า ดูหุ้นก็จะพูดถึงประสบการณ์นิดนึงนะครับในการ ที่ตัวเองเข้ามาในตลาดนะครับก็ ต้นๆก็ 3-4 เดือนแรกหรือประมาณครึ่งปีนะครับก็ซื้อตาม คนอื่นบ้างตามเพจบ้างก็ดูเยอะแล้วก็ คิดว่าบางตัวมันลงและตัวเองซื้อมันอาจจะขึ้น ก็ลองผิดลองถูกมาก็ ประมาณครึ่งปีนะครับ แต่ทีนี้พอ จากการซื้อจริงๆแล้วดูประสบการณ์ที่เข้าซื้อในแต่ละครั้งก็ ขอแชร์ ประสบการณ์ที่ตัวเองมีนะครับ ก็คือ การจะซื้อหุ้นนะครับไม่จำเป็นต้อง ซื้อได้ในราคาที่ต่ำสุดนะครับ ในสำหรับผมนะครับในความคิดของตัวเองนะครับ หรือพูดง่ายๆเราเข้าให้ถูกจังหวะของตลาดนะครับหุ้นแต่ละตัวมันจะมีรอบของมันนะครับในการเข้าซื้อ อย่างที่ผมใช้ของ Appen ผมจะตั้ง เส้น MACD ไว้นะครับจุดเข้าซื้อจุดขาย แต่ผมก็ไม่ได้ไปลงรายละเอียดในจุดขายเท่าไหร่ส่วนมากผมจะดูที่ วอลลุ่มสะสมแล้วก็จะดูในเรื่องของรอบของจุดเข้าซื้อซึ่งตัวนี้ก็จะต้องใช้ประสบการณ์ของตัวเอง อยู่นิดนึงนะครับ และเวลาจะซื้อนะครับผมจะซื้อในช่วง หุ้นขาขึ้นนะครับผมจะไม่ซื้อใน ช่วงที่หุ้นกำลังลงเพราะว่า บางครั้งอาจจะเกิดจากภาวะตลาดหรือว่า สภาพคล่องของบริษัทหรือ ช่วง ที่ตลาดนะครับ อย่างเช่นช่วงการแพร่ระบาดที่ผ่านมานะครับ อะไรบ้างที่มีผลกระทบต่อบริษัทต่างๆนะครับ ก็มีส่วนนะครับบางครั้งเราก็ต้อง ทันข่าวนิดนึงนะครับ อยากจะแชร์ประสบการณ์นะว่า เผื่อจะ เป็นประโยชน์กับ นักลงทุนใหม่ๆนะครับ หลายๆท่าน ก็เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ ตรงสแกนหุ้นก่อนนะครับ พอได้หน้านี้เสร็จปุ๊บก็ จะเลือกนะครับทั้งหมดเลย ก็ ก่อนที่จะมานี่ผมก็ได้ดูไปรอบหนึ่งแล้ว ก็มีการเลือก หุ้นที่ มีวอลลุ่มการซื้อขายที่เยอะนะครับในแต่ละวัน แล้วก็ โอกาสที่จะถึงรอบในการขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือ จากประสบการณ์ของตัวเองนะครับ ที่ใช้มาประมาณ 3 ปีก็ถือว่า ได้ผลนะครับประมาณ 80% นะครับ ที่เหลือก็อยู่ที่เราด้วยนะครับ อยู่ที่ความพอใจว่า เราพร้อมนะครับ ที่จะออกตอนไหน ไม่ใช่ถือไปไม่ได้ดูเลยว่า วอลลุ่มขาขึ้นหรือขาลงหรือว่าหมดรอบแล้ว บางครั้งก็กำไรเป็นที่น่าพอใจก็ออกได้นะครับ ก็อันนี้ก็คือไม่ฟิกว่า เราต้องอยู่นานขนาดไหนนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาดูนะครับ ตัวที่ผมเลือกไว้นะครับตัวแรกเลยก็คือตัว อมตะนะครับ ตัวนี้ ก็ดูพฤติกรรมนะครับดูวอลลุ่มสะสมนะครับ ดู ก็ เริ่มมีกำลังซื้อเข้ามานะครับ ก็คือ โดย จุดเข้าซื้อนะครับ มา รอบนี้ก็คือ เมื่อวันศุกร์ที่ 10 นะครับ มา 10 กันยายนนะครับ มีการกลับตัวให้เข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งหลังจาก ประมาณ วันที่ 2 นะครับ เมื่อต้นสัปดาห์นะครับ หรือต้นเดือนนะครับมีการ ให้สัญญาณขายนะครับ แต่ก็คือ ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยไปสนใจในเรื่องของ สัญญาณขายนะครับ ผมจะดูแต่สัญญาณซื้อนะครับ ถ้าเราดูที่สัญญาณซื้อเมื่อซื้อแล้วถือนะครับ ถือครองถือหุ้นไปนะครับ แล้วมีกำไรนะครับ มีกำไรก็คือ เราก็จะดูแรงซื้ออีกว่า หุ้นจะไปต่อหรือ กำลังซื้ออ่อนแรงลงนะครับ บางครั้ง อันนี้ก็จากประสบการณ์ก็ดูถ้าน่าจะไปต่อก็ทนนิดนึง แต่ถ้าดูไปแล้ว กำลังซื้อน้อยกว่า ก็อาจจะต้อง ยอม ขายเอาแค่ 2-3 ช่องนะครับตัวนี้ก็คืออยู่ที่ประสบการณ์ของแต่ละคนเลยนะครับ เป็นผมนะครับตัวนี้ เปอร์เซ็นต์การเข้าซื้อผมจะให้ประมาณ 70% นะครับของอมตะนะครับ ส่วนจะ ถือยาวถือสั้นก็แล้วแต่นะครับ ตัวต่อไปนะครับตัว BIZ นะครับหรือ BIT นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมี ขึ้นมาทำ New High นะครับตอน สัญญาณเข้าซื้อตอนวันที่ 6 นะครับ เดือนสิงหานะครับแล้วก็ขึ้นมาสูงสุด ที่ประมาณ 13 บาท 10 ตังค์นะครับ ตอน วันที่ 13 นะครับ แล้วก็ มีการ เทขายนะครับ จน ลงมา ที่ราคาประมาณ 11 บาทนะครับ แล้วก็ มีการเก็บของมาเรื่อยๆ มีการ พักตัวนะครับ มีการสะสมของวอลลุ่มก็ มีสัญญาณเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อวันที่ 10 นะครับ ก็คือเมื่อวานครับ เมื่อวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่ 10 มีสัญญาณให้เข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งก็ เป็นอีกตัวนะครับที่น่าสนใจนะครับสำหรับผมนะผมเลือกมาตัวที่ 2 นะครับ สำหรับ ตัวต่อไปนะครับตัวที่ผม วิเคราะห์มาแล้วมัน อันนี้ผม ซื้อไปตั้งแต่เมื่อ วันพฤหัสนะครับตัวนี้ นี่ แต่ผมก็ออกมาแล้วออกที่ราคา 74 นะครับ ก็ตัวนี้ก็คือเนี่ย ของฮานานะครับ ก็ สัญญาณเข้าซื้อนะครับ เมื่อวันที่ 8 นะครับ แต่ผมก็มาเข้าอีกวันหนึ่งก็ ตอนแรกเข้าเสร็จก็ย่อลงมานิดนึงนะครับพอขึ้นมาได้ประมาณ 75 ตังค์นะครับ ผมก็ออกนะครับ ก็ ถือว่าเข้าสั้นๆนะครับเข้าแบบ ฉาบฉวยนะครับ อีกตัวนะครับที่น่าสนใจนะครับ ก็ยังถือว่า ยังทำกำไรได้อยู่นะครับ ดูจากแท่งเทียนดูจาก วอลลุ่มการเข้าซื้อแล้วยังถือว่าน่าสนใจอยู่นะครับก็อยู่ที่หลักล้านอยู่นะครับวอลลุ่มการเข้าซื้อ ตัวต่อไปนะครับก็ ICN ครับ ICN ก็ วอลลุ่มก็หลักล้านอยู่นะครับ การเข้าซื้อแต่ หุ้นไซส์ประมาณ 5 บาทนะครับ ก็เมื่อ จุดเข้าซื้อนะครับให้มีการเข้าซื้อเมื่อวันที่ 9 นะครับ กันยาก็ สำหรับผมก็คือตั้งแต่วันที่ มีสัญญาณการให้เข้าซื้อก็คือ จะรอดูสัญญาณนะวัน 2 วัน หรืออาจจะเข้าในวันนั้นเลยถ้าเราไม่ติดในหุ้นตัวอื่นนะครับ แต่ ทีนี้ก็ ให้สัญญาณเข้าวันแรกที่ราคา 5 บาท 40ครับประมาณนี้นะครับ ก็ พอ ประมาณอีกวันหนึ่งก็ราคาก็กระโดดเลยนะครับ เพราะว่า ICN ก็ขึ้นมา 20 ตังค์เลยนะครับ ในเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ก็คือเปิดแก็บใหม่ขึ้นมา โดดนิดนึงนะครับจากวันก่อนนะครับ ตัวต่อไปนะครับ อันนี้ก็หุ้นใหญ่นิดนึงนะครับตัวนี้ก็ ถ้าดูจากการเติบโตนะครับ บริษัทก็มีการ ขยายมาเรื่อยๆนะครับ ก็ดูจาก ตั้งแต่ ต้นปีมานะครับ ก็ 30 กว่าบาทนะครับ จนถึงตอนนี้ก็ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมาถึง มาทำไฮครั้งแรกก็คือเนี่ยที่วันที่ 17 สิงหานะครับหุ้นขึ้นไปสูงนะครับ17 18 ประมาณนี้นะครับ ก็เกือบแตะ 90 บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำนิวไฮ ครั้งแรกนะครับ ก็ แต่ทีนี้นะครับตามที่พฤติกรรมของหุ้นนะครับ หุ้นมันจะไม่ขึ้น ตลอดนะครับ มันก็จะมีรอบของมันนะครับว่าเมื่อมีการซื้อสะสมไปเยอะๆ มันก็จะ มีคนที่ขายทำกำไรนะครับ พอคนขายทำกำไร1คน2คนเจอขายใหญ่ขายไปปุ๊บ ก็เกิดการตกใจก็จะมีการเทขายนะครับ ก็ขายลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มีสัญญาณซื้อกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อวันศุกร์นะครับ 11 ล้านนะครับ มีการซื้อขายที่ 21 ล้านนะครับ ก็ถือว่าวอลลุ่มสูงอยู่เหมือนกันนะครับเป็น อีกตัวนะครับที่น่าสนใจนะครับในวันจันทร์นี้นะครับ ก็คือ KCE นะครับ KCE ตัวนี้ ก็ นะครับ ตัวต่อไปนะครับที่ติดสแกนมาที่ผมได้ดูไปรอบหนึ่งแล้วก็ อีกตัวนะครับก็จะเป็น หุ้น สบายนะครับ สบายเนี่ย หุ้นตัวนี้นะครับ การเปิด IPO เมื่อตอนต้นปีนะครับ ก็ผมเข้ามาตั้งแต่สมัยบาทกว่าๆนะครับเปิดวันแรกก็ต่ำกว่า เปิดครั้งแรก2.50 บาทแล้วก็ลงไปที่บาทกว่าๆนะครับ ก็ราคาต่ำกว่า IPO มาประมาณ เกือบ2 เดือนนะครับประมาณ ยังไม่ เดี๋ยวดูวันที่นิดนึงนะครับ IPO ช่วงประมาณปลายกุมภานะครับ ก็ ตัวนี้เอาเข้าตลาดมาก็ประมาณ2.50 บาท วันแรกรู้สึกว่าจะ เอาเข้ามาแล้ว ราคาน้อยกว่า IPO อยู่นะครับที่เอาเข้ามาครั้งแรกนะครับ แต่ทีนี้ก็ทั้งการตลาดทั้ง กลยุทธ์ของบริษัทนะครับ มีการปรับตัวมีการ ลงทุนที่หลากหลายก็ทำให้บริษัทนะครับมีความมั่นคงนะครับ ก็ หลายๆ ครั้งนะครับ บริษัทสบายก็ได้ทำ นิวไฮขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็เมื่อ วันที่ 8 นะครับมาเดือนกันยาก็ ทำนิวไฮขึ้นไปใหม่สูง แตะๆนะครับประมาณ12 บาทนะครับก็ถือว่า บริษัท อีกอันหนึ่งนะครับที่น่าลงทุนนะครับก็ มีการ สูงสุดที่12 บาท 20เลยนะครับตัวนี้ ก็เป็นการทำนิวไฮขึ้นมาครั้งแรกนะครับอยู่นะครับก็ ให้ดูนะครับว่าในวัน จันทร์เปิดมานะครับอยู่ในแดนลบหรือแดนบวกนะครับว่า อีกอย่างต้องดูนะครับภาวะตอนนี้นะครับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ก็ สำหรับวันนี้ก็เห็นว่า 18,000 กว่านะครับก็ติดเยอะขึ้นนะครับ เมื่อเทียบกับวันศุกร์ก็ประมาณ 16,000 นะครับก็ตอนนี้ ถือว่า ตลาด ก็อาจจะ อิงนะครับในเรื่องของการแพร่ระบาดนะครับเพราะว่าที่ เท่าที่สังเกตที่ผ่านมานะครับการแพร่ระบาดวันไหนติดเยอะๆ หลุด 20,000 คนปุ๊บตลาดก็จะลงแบบหลายจุดเลย เพราะฉะนั้นปัจจัยหลายๆด้านนะครับในการลงทุนทุกวันนี้ก็ สำหรับผมก็คือผมจะไม่เน้นถือยาวนะครับก็เล่นแบบสั้นๆนะครับ พอทำกำไรได้ เราก็ ค่อยหนีนะครับที่มีสัญญาณให้เข้าซื้อนะครับ SIS นะครับ มีการซื้อขายที่ 1,500,000นะครับประมาณ 1,500,000 หุ้นนะครับใน วันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วก็มีสัญญาณการ เข้าซื้อนะครับในวันศุกร์พอดีนะครับก็คือ ราคายังพอเข้าได้นะครับก็คือ มีวอลลุ่มการเข้าซื้อที่เยอะพอสมควรนะครับก็ เพราะฉะนั้นก็ประกอบการตัดสินใจนะครับในการลงทุนในสัปดาห์ที่จะถึงนะครับนี่ UKEM นะครับ UKEM ก็ มีการ ให้สัญญาณเข้าซื้อนะครับเมื่อวันที่ 9 ก็คืออันนี้สำหรับผมจะดูแบบ สัญญาณเข้าซื้อที่ใหม่ล่าสุดหรือใหม่ๆนะครับแล้วก็ดู volume ด้วยนะครับว่า volume เนี่ยน่าเข้าเพียงใดถ้าบางตัวมีการซื้อขายที่น้อยนะครับมีสัญญาณเข้าซื้อก็จริงแต่ ราคาก็ไม่ไปไหนนะครับอย่างบริษัทที่ผมสแกนแล้วเลือกมาก็ ในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์ก็จะมีการ ซื้อที่ อย่างของ UKEM นี่ ประมาณ 70-80 ล้านหุ้นนะครับต่อวันนะครับก็ถือว่า มีการซื้อขายที่สูงนะครับ นะครับ UKEM ก็น่าสนใจนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ เล่นแบบเก็งกำไรสั้นๆก็ได้นะครับ ตัวนี้สำหรับผมก็ถือว่ามันพอได้นะครับก็คือ ผมไม่ใช่คนถือยาวอยู่แล้วเล่นประมาณ5ช่องขึ้นนี่ก็ออกแล้ว ยกตัวอย่างนะครับมี WP นะครับ WP ก็ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 5.95 บาทนะครับตัวนี้ก็ วอลลุ่มก็ประมาณมีการซื้อขายที่30ล้านนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ถือว่าเยอะนะครับหุ้น ใช้ประมาณ5บาทก็น่าเล่นอีกตัวหนึ่งนะครับก็ เล่นแบบกำไรสั้นๆนะครับก็ อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายนะครับ ที่ติดสแกนมาที่ผมเลือกมาพูดในวันนี้ก็คือ ของซิก้านะครับซิก้าก็คือ ราคาตอนนี้อยู่ที่5.30 บาทนะครับ มีการซื้อขายประมาณ10 12 ล้านกว่านะครับใน วันศุกร์ที่ผ่านมาก็ถือว่า volume เยอะอยู่พอสมควรนะครับผมจะดูจาก volume เป็นหลักนะครับถ้าบริษัทไหนไม่มีการซื้อขายที่น้อยอย่างเช่นUFP อย่างเงี้ย ราคาสูง volume แค่หลักพันนะครับ volume หลักพันไม่ถึงหลักหมื่นประมาณนี้ ถ้าเวลาเรา เข้าซื้อจริงๆ สังเกตได้จากกราฟนะครับ ราคาก็ไม่ค่อยขยับนะครับ เพราะว่า บางวันซื้อขายแค่หลักร้อยก็มีอย่างเงี้ยเข้าไปดูนะครับก็เลยว่า ถ้าแบบนี้ผมจะไม่เข้านะครับ เพราะว่ามันทำให้เราเสียโอกาสนะครับ เข้าไปแล้วก็ ซื้อก็ยากเคยซื้ออยู่นะครับ เคยซื้อ100หุ้นอย่างเงี้ยไม่แมทสักทีอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยว่าผมสาเหตุหลักที่ผมไม่เลือกไอ้วอลลุ่มน้อยๆก็คือ ประมาณนี้แหละ อันนี้คือสำหรับนักลงทุนรายใหม่นะครับ ก็ให้ศึกษาดีๆนะครับ ที่ผมยกตัวอย่างไปเมื่อกี้ทิ้งท้ายไว้นะครับ ก็ อย่างของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ผมได้หลายรอบอยู่ตัวนี้ หุ้นCCET นะครับCCET เนี่ย ตัวนี้ผมราคาให้เข้าเนี่ย วันนั้น ผมเข้าที่จุดนี้เลย ผมเข้าที่จุด ที่2เนี่ย ผมเข้าที่2บาทวันนั้น2บาท56นะครับเข้าเสร็จ ผมก็ ตั้งขายเลย2บาท62เอา3ช่องพอแต่ผมเข้าที่ 100,000 หุ้นอย่างเงี้ยผมก็ ตั้งเป้าว่า3ช่องก็ช่องละ 2,000 ก็3ช่องก็หนี3ช่องก็หนีผมก็ หนีทุก3ช่องเล่นได้ประมาณ10รอบนะครับในสัปดาห์นั้นนะครับก็คือ ก็ได้มาหลายบาทอยู่เหมือนกันนะครับนะสำหรับหุ้นตัวนี้อันนี้คือเทคนิคที่ผมใช้นะครับก็คือ เผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับกับหลายๆท่านนะครับก็ เอามาแชร์ประสบการณ์นะครับก็ อาจจะศัพท์เทคนิคในเรื่องของหุ้นอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับแต่ก็ สามารถใช้โปรแกรมที่พอจะ ช่วยให้กับตัวเอง สามารถอยู่รอดได้ในตลาดหลักทรัพย์นะครับก็คือ เผื่อเป็นแนวทางให้กับนักเทรด เดย์เทรดรายใหม่ๆเป็นแนวทางหนึ่ง ก็จะเป็นการดีนะครับเป็นการแชร์ประสบการณ์ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ